ครับนะ อันนี้ผมก็จะมายามตุ้มเป็นหลังที่3แล้วนะครับนะ หลังที่3เนี่ยก็เช่นเดียวกับหลังที่1ที่2นะ สามหลังเนี่ยส่วนเดียวกัน คือผมใส่ไป แถวเนี่ยผมเอาไปกินเยอะแล้วครับ จริงๆพูดตรงว่า ผมเอาตุ้มผมเนี่ยเหยื่อผมมาลงเนี่ย ไม่อยากใช้คำว่าหมดเลยนะครับนะ ใส่ซ้ำไม่ติดเลยนะครับ ดักแล้วนี่ต้องเว้น ไว้สัก1 เดือนถึงกลับมาใส่ได้ครับ ไม่งั้นไม่มีปลามาเลยครับ1 เดือนนี่โอกาสปลาจะเข้ามาก็ยังไม่ได้ 100% นะครับนะ มาดูกันนะ ผมต้องลงไปปลดก่อนนะครับนะ ต้องลงไปปลดเชือกครับนะว่าผมมัดไว้เดี๋ยวมันจะลง ปลาเข้าเยอะเนี่ยตุ้มเราก็จะล้มเลยนะผมสาวขึ้นกันนะครับ เหลังนี้ก็ไม่ค่อยหนักนะครับ ผมไม่คาดหวังนะผมมาใส่ที่เก่า 4-5 ตัวก็โอเคละถ้าเป็นที่ใหม่ก็จะคาดหวัง ตายเน่า1ตัวแล้วครับนะ เน่าเลยนะครับ ก็ลอยเลย1ตัวนึงนะ โอ้หลังนี้ติดตายหลายตัวครับนะ เหลือแต่หัวเป็นซากๆอยู่นะครับ ก้างเต็มเลย ครับ แต่ตัวนี้เพิ่งตาย เพิ่งเน่า เหลือตัวใหญ่อยู่1ตัวนะครับนะไซส์โลครับก็ยังดีครับ ถ้าดูจากหัวกะโหลกแล้วน่าจะตายไปประมาณ3ตัวครับนะ หลังนี้ผมเอาหอยเชอรี่ใส่ ครับ พอดีหอยเชอรี่มันก็ติดตุ้มเลยนะครับนะผมก็ทุบๆมันใส่ต่อเลย ปลดอาวุธมันนะครับนะ ครับ ก็เป็นไซส์นี้เลยนะครับไซส์โล 7-8 ขีด9 ขีดนะครับประมาณนี้ สวย เหลือตัวเดียวครับนะที่เหลือตาย ครับแล้วก็กินกันเองเหลือแต่ซากกระดูกหัว